ไม่งงนะน้อง
เขาชนจะชนพ่อ
เขาหน้าบ้านไปแล้ว
เบ๊
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวกูเอง
เฮ้ยพี่ผมขับรถลงน้ำเพื่ออะไรอ่ะ
มา
ผมนี่แหละ
เอามันไปส่งมือไอเสียงเด็กมาส่งไหนวะ
มา
บรอกโคลี่อุ้มผมหน่อย
เออนั่นแหละ เอามันไปไอเชี่ยเอ้ย
ตัวด้านหลัง
เอาผมไปส่งโรงพยาบาลได้ไหมครับ
เขาแยกศพเป็น2คันแล้วนะเขาแยกเป็น2คันนะ
พี่นี่รออยู่ข้างสอนอพี่
ออกแล้วครับเป็น R8 ออกหลังบ้าน
คันนึงอยู่ข้างบ้านนะ
8 หมื่น
ยิงกูด้วยกูโดนยิงไม่ปล่อยกูไม่ได้
ใช่ใช่ออกมาแล้วโดนญาติ
ได้ไหมพี่ได้ล้อไหมพี่ R8
เอามาเอาที่โดนยิงน้อง ด้วยโดนยิงอยู่นะว่า
107ตลาดบาคาร่าหน่อยนะตามมา
กำลังไป
คันนั้นน่ะไล่ไปเลย
ถ้ามันจะฝึกอ่ะมันต้องฝึกสถานการณ์จริงเว้ยผมจะบอกให้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่สุสาน
ถ้ามันจะฝึกอ่ะ มันต้องฝึกสถานการณ์จริงไอสัตว์
เจออยู่ครับตามอยู่
ใจดีครับ แล้วส่งผมโรงพยาบาลได้ไหมอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไม่ตอบเลยอ่ะลูก ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลมีคนอยู่นะครับที่นั่นที่ไหนที่ไม่โทรมาครับ ฮัลโหล
เขาชนไปชนต้นไม้
แต่รอที่หน่อย
ตำรวจชนครับ
ครับผม ไม่ได้
ส่งโรงพยาบาลได้ไหมครับ
ขอของซ่อมหนะครับ มึงเงียบดิเฮีย
หิวข้าวอ่ะ
30ครับ
หิวข้าวอ่ะลุง
คุณตำรวจมีที่ปิดปากไหมครับ
หิวข้าวอ่ะไปส่งหน่อยโรงพยาบาลเลยเนี่ยลุง ส่งหน่อย
ขอที่ปิดปากหน่อยรำคาญตำรวจ
หิวข้าวไปส่งหน่อย
ตัวครับลุง
ฮัลโหลครับไปส่งหน่อยหิวข้าว
โอเค R8
รถกลับ
มีเข้าบ้าน JK เห็นไหมปกติ
คุณครับ
ไปรับพี่วิชิต
โอ้อุ้มเยอะด้วย
เข้าไปแล้วเขาเข้าบ้านไปแล้ว
ตรงเหินลง
พี่วิชิตใครไปรับยัง
เขาซุ่มอยู่
ฮัลโหลพ่อครับ พ่อ พ่อครับส่งผมโรงพยาบาลหน่อยหิวข้าวเนี่ย
ใครพ่อมึง
ก็ลุงนะฮะพ่อผม ดูพ่อครับ
เช็ดต้นไม้
เออนั่นแหละดีดีแล้วฮะสวยครับสวย ใครชมนะ
บ้าน
ข้าวอ่ะ
บ้าน
ฮัลโหล
ศพอ่ะ
ไปทางเขื่อนไปทางเขื่อนเขื่อน
ข้าวอ่ะข้าว ฮัลโหลครับพ่อ ฮัลโหลครับพ่อแม่ครับหิวข้าว คือผมนอยหนูข้าว
ตามเลยนะตามจุด
จะตายแล้ว
รถผมเนี่ยข้างบ้านอ่ะ
ฮัลโหล
นี่เหรอ
มีผมปะเนี่ย
ลงมาทางแบงค์ลงมาทางแบงค์สามหน่วย
ไม่ตอบเลยอ่ะ
ผมหลังบ้านแล้ว
หนูข้าวพ่อครับ
อยู่ตรงข้างเขื่อนเหมือนเดิม
เป็นลูกเหรอ
จอดป้อมหลังบ้าน
ฟ้องแม่อย่างเงี้ย
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปเอาคืนแพ้ไอ้สัตว์
เออเร็วๆลุงคุณตำรวจนะ
ปกติแล้ว
คุณหมอก็ได้หิวข้าวเร็วผมบอกว่าเร็วๆหิวข้าวไปเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวขวานะฮะ
เลี้ยวขวาอีกที
ไม่ใช่จ้า
บ้านแล้วไปหลังบ้านแล้ว
มาลงจะลงทางขับเหลือง
ไหนต่ออะ
ทางขับเหลือง
เลี้ยวซ้ายฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายอีก ตรงครับตรงตรงเอ้า
ลงทางขับเหลืองแล้วขับเหลือง
ผิดซอยครับผิดซอยฮัลโหลผิดซอย
ตรงยาเลี้ยวขวา
ผิดซอยอุ้มผิดซอย
อยู่หลังโบสถ์อยู่หลังโบสถ์
เร็วหิวข้าวเนี่ย
เลยนะขนาดบาคาร่าเนี่ย เขาก็ไม่ตีกัน
ไปทาง
ฮัลโหลพ่อครับหิวข้าว
สไปเดอร์
ฮัลโหล
ตอนนี้อยู่สไปเดอร์แล้ว
พ่อ ครับ ฮัลโหล
ใช่
พ่อ
แต่เขาก็ไม่แยกไง
เข้าหน้าบ้าน
ไม่แยก
ไปไหนอ่ะเข้าบ้านอีกแล้วไม่หนุกเลยอย่างเงี้ยตำรวจช่วยด้วย หิวข้าวเนี่ย
R8 เข้าบ้าน
ซ้ายหลัง ไม่ชนไม่ชน
กล่องซ่อมหน่อยกล่องซ่อมหน่อยกล่องซ่อมหน่อยด่วนๆเฮ้ยเปลี่ยนศพเปลี่ยนศพเปลี่ยนศพกล่องซ่อมมา
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ขอศพอื่น ไอ้เหี้ยเอาไปเลยศพนั้นน่ะ
ลุงศพนี้ปากอย่างดีนะครับลุง
ม่วงเป็นประตูม่วง
อันนี้เหรอเนี่ยลุงเอาตัวเด็ดไปเหรอโอ้ยลุงดุตัวด้วย
ตัวนี้เล็มปากยังดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวนี้ปากดีกว่าไอ้สัตว์มึงลองฟังดูก่อน
โอ้โหนี่แหลมจัดนี่แหลมจัด
ฮัลโหลตรงนี้อุ้มหน่อยเนี่ยไม่มีใครอุ้มเลยอยากโดนอุ้มเนี่ยหิวข้าวฮัลโหลครับ อะไรอยู่ด้านใน
อยู่อาแปดหน้าแปดอยู่อาแปดเหมือนเดิมออกหน้าบ้าน